มึงล่ะ มึงขึ้นมา
ไป ไปไปไป ฮะ
มึงอย่าขึ้นมานะเว้ย
ห้างเขาจะพังไหมมึงจะไปทำลายทำเพื่อ
เอา
ฮะ
กูบอกให้มึงลงไป
กูไม่ลง
ลุงมีดอยู่ไหน
ถ้ามึงลง
มีอยู่ข้างล่าง
กูยื่นข้อเสนอให้มึง
มา
ข้อเสนออะไรกูไม่เอา
มึงรีบลงไปเดี๋ยวนี้
มึงไปเด็ก
มึงรีบลงไป
เฮ้ย กูไม่ลง
ถ้ามึงไม่ลงกูจะเอาไม้เสียบไอ้เด็กนี่ มึงก็คิดดู
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะทุกคน ก็ในวันนี้ ผมเดินทางมากับลุงชัยนะครับ
สวัสดีครับ
คือ เนี่ยลุงชัยนะครับ
สวัสดีครับผม
ก็คือลุงสามแกนะครับกลับเข้าไปยังหมู่บ้านแกแล้วนะครับหมู่บ้านที่แกอาศัยอยู่จริงๆ แกเอากลับไปเอาของบางสิ่งบางอย่างนะครับ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนะครับน่าจะกลับมาถึงนะครับ วันนี้ผมเลย รีบเดินทางมากับลุงชัยนะครับเพื่อที่จะไปยัง ห้างที่ผมเนี่ยเคยสร้างเอาไว้ นะลุงชัยบอกว่าให้ผมกับลุงชัยเนี่ยไปดูหน่อย ลุงสามแกบอกอย่างนี้นะให้ไปดูหน่อยว่าไอ้เสือเมฆเนี่ยมันทำอะไรไม่ดีอีกแล้วนะก่อนที่แกจะกลับเข้าไปยังหมู่บ้านแก วันนี้เราพกของดีมาด้วยนะครับ นี่ฮะจากมือลุงชัยเลยนะครับ นี่เป็นไงลุงมีดใบนี้ ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ครับใช้ได้เลยครับ
เอาเรื่องเลยนะลุง
ฟันหัวทีเนี่ย ไม่ต้องถามหาเข็มเลยนะ เฮ้ย
สั่งได้เลย
นั่นแหละ
โอเคทุกคนเดินทางไปกันครับผม ยังไม่เปิดไฟฉายนะทุกคนรู้สึกว่า ยังไม่มืดดีนะ ผมคิดว่าผมมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันจะมืดแล้วนะ จริงๆแล้วยังไม่มืดเลยนะครับเนี่ยดูครับทุกคน บรรยากาศเนี่ยกำลังโพลเพลเลยนะครับ นี่ครับมีเสียงนกกังเขนนะครับ ผมไม่รู้ว่าห้างนี้เนี่ยมัน ตอนนั้นทุกคนจำกันได้ไหมว่าจะมีลูกนกอยู่ตัวสุดท้ายนะครับอีกสองตัวเนี่ยไม่รู้ว่าโดนตัวอะไรลากไปกินนะครับ อยากรู้ว่าลูกนกตัวนั้นเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ แล้ว จากการทำสมาธิของลุงศักดิ์นะครับก่อนที่แกจะกลับเข้าไปยังหมู่บ้านนะแกบอกว่ามีไอเสือเมฆมาป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณนี้ ลุงชัยครับ ลุงคิดว่าไงอะ เราจะ ไหวไหมครับลุง
ไหวอยู่แล้ว
โอ้วันนั้นมันไวมากเลยนะลุง เฮ้ยทุกคน มีน้ำด้วยนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นน้ำของใครนะครับมาวางเอาไว้ มันอะไรมึงจ๋อ
ดูบ่อน้ำ บ่อน้ำ
โอ้ทุกคน มีดใหญ่มากเลยนะลุง
ใช่
ทุกคนครับ ปิดไฟก่อนนะ รู้สึกว่า จะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างแล้วนะ
ได้ยินเหมือนกัน
ลุงได้ยินไหม
ได้ยิน
นี่ไงตรงที่ลุงเขาบอก ยุงเยอะมากเลยนะ
เยอะ
ว่อนแล้วอุ้ย ว่าแล้วทุกคนมีคนอยู่ มีคนเห็นหรือเปล่านะครับ ผมเกรงว่าถ้าเปิดไฟฉายเนี่ยมัน ยังไม่มืดเนี่ยมันจะรบกวนลูกตา ของท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยว อะไรลุง อะไรลุง ไหน
มันเป็นต้นไม้ แต่มันเป็นไวจัด
เองเนี่ยนะ ทำอะไรชักช้า ข้าไม่ชอบเลย เองรู้ไหมว่าข้าพาเองมาที่นี่เนี่ย ข้าพาเองมาเพื่ออันใด มึงจะหนีไหม มึงอย่าหนีไปไหนนะ ไม่มีใครมาช่วยมึงได้หรอก
ไอ้ลุง
ว่าไง
เดี๋ยวกูเอามีดปาดคอทิ้งให้ดีไหมเนี่ย
มันมาทำอะไร
ทำเมฆหรือเปล่าวะ
หุบปากมึงเลยนะ
ใช่ไหมลุงผมก็จำไม่ค่อยได้เลย
น่าจะใช่นะ
มึงไม่ต้องกังวล
จำเสียงมันได้
กูจะให้ศพมึงตายอย่างสวยๆ มึงจะคิดหนีไหมเนี่ย
เฮ้ย เหมือนมันจับ ใครมาสักคนนะ
มึงเป็นเหี้ยอะไร
ดุจัด
โอ้ย มองเป็นลูกหมาไม่ได้ บัดซบ
เฮ้ย
ใครวะ
กูเอง มึงทำไม
มึงมาทำไมในที่ของกู
เฮ้ยกูให้มึงพูดใหม่ที่ของใครกันแน่
มึงเข้ามาทำอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ชัย
ห้างกูกูก็ต้องมาหาดิวะ
นี่มึงไอ้เปล่าวะ
แล้วมึงจับใครมาน่ะ
มึงจับใครมาอีกไอ้เมฆ
พวกมึงไม่ต้องรู้หรอก
ฮะ
ไอ้เด็กนี่มันเป็นของกู
เอ้าเด็กมีเจ้าของด้วยเว้ยเฮ้ย
พวกมึงเนี่ยทำไมชอบเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขา
แล้วทำไม
อยู่ดีไม่ว่าดีหรือไง
มึงจับใครมาไอ้เมฆ มึงจะปล่อยไหม
ไอ้ชัย
นกนี้น่าจะตาย
มึงเนี่ยตัวเสือก
มึงจะปล่อยไหม
เสือกทุกเรื่อง มันนั่นมึงจะทำอะไรอ่ะ
ถ้ามึงไม่ปล่อยเด็กกูก็โค่นต้นไม้ดิ
ก็เอาเซ่ มึงโคตรไอเด็กนี่ก็ตายหาเหมือนกัน
มึงก็ตายเหมือนกัน
เฮ้ย มึงนี่สร้างเรื่องได้ทุกวันจริงๆเลยนะไอ้เมฆ
เฮ้ย
พวกมึงเนี่ยนะ
มึงเลยปล่อยเด็กลงมาเลยนะ
กูไม่ปล่อย
จะปล่อยหรือว่าไม่ปล่อยวะ
มึงอยากได้มึงก็ขึ้นมาเอาเอง
เฮ้ย ลุงเด็ด
ต่อให้มึงโค่นต้นไม้ได้ให้หัก กูก็ไม่เป็นไรหรอก
มึงแน่ใจนะ
มึงควรจะเป็นห่วงชีวิตไอเด็กดีต่างหากล่ะ
อ้าว
ถ้าต้นไม้นี่หักเมื่อไหร่ มันได้ตายจริงๆแน่
แล้วมึงบอกมึงถามว่ากูมาทำอะไรห้างกูกูก็ต้องมานั่งห้างกูดิแล้วมึงมาทำอะไรที่ห้างกูเนี่ย ฮะ
มึงเป็นคนเขียนชื่อไว้หรือ
เฮ้ย
ว่านี่เป็นห้างมึง
เขาทำไว้แล้ว มึงไม่ควรมาถ้ามึงมานั่งเฉยๆไม่มีใครว่ามึงอยู่แล้ว
มึงได้เขียนป้ายไว้ไหมไอ้ชัย
มึงจับลูกขึ้นใครขึ้นไปฮะ
มึงไม่ต้องเสือกสักเรื่องจะได้ไหม
กูอยากเสือก
เสือกได้ทุกเรื่อง
เล่นของจนเพี้ยนหมดแล้วนะมึงเนี่ย เล่นมนต์ดำเหรอฮะแล้วจับเด็กมาทำอะไรเนี่ย ไหนกูดูหน้าเด็กหน่อยดิ
มึงไม่ต้องรู้
เฮ้ยไหนกูดูหน่อยดิมึงจับใครมาวะ
กูจะทำอะไรมันก็เรื่องของกู
เฮ้ยมึงลงมาดิถ้างั้นอ่ะมึงแน่จริงอ่ะ ไหนกู ดูหน้าเด็กหน่อยดิว่ามึงเอาใครเข้ามามึงเอาใครเข้ามาวะ
พวกมึงนี่ยุ่งจริงๆ
เฮ้ยถ้ามึงทำดีใครจะยุ่งกับมึงวะ
เด็กนี่มันเป็นของกู
มึงคิดไปเองไอ้เหี้ย
กูจับมันมามันก็ต้องเป็นของกูสิ
เฮ้ย
ใครเอ๋ย
เด็กมีเจ้าของด้วยกูจะรู้อะไรลูกมึงหรือไง
ใช่
เฮ้ยมึงลงมาดิมึงแน่จริงอ่ะ
กูไม่ลง
กูปีนขึ้นไปนะ
กูลงไปพวกมึงก็ทำร้ายกูดิ พวกมึงมากันตั้งสองคน แต่ละตัวมีแต่พวกมีวิชาอาคม
อะไรมึงคิดไปเอง
กูจะเอาอะไรไปสู้เรา
กู
เฮ้ยแดงมึงปีนขึ้นไปนะ
ไอ้กูคนทั่วไปเว้ย เฮ้ยลุงปีนเลยเหรอ
ไปเลย
ถ้ามึงเป็นกูจะเอาไม้แทงมึง
ลุงใจเย็นใจเย็น ลุงปีนจริงเหรอ
เอ็น
กูจะเอาไม้แทงมึงละ มึงขึ้นมา
ไป ไปไป ฮะ
มึงอยากขึ้นมาด้วย
ห้างเขาจะพังไหมมึงจะไปทำลายทำเพื่อ
เอา
ฮะ
กูบอกให้มึงลงไป
กูไม่ลง
ลุงมีดอยู่ไหน
ถ้ามึงลง
ไม่อยู่ข้างล่าง
กูยื่นข้อเสนอให้มึง
มา
ข้อเสนออะไรกูไม่เอา
มึงรีบลงไปเดี๋ยวนี้
มึงไปเด็ก
มึงรีบลงไป
เฮ้ย กูไม่ลง
ถ้ามึงไม่ลงกูจะเอาไม้เสียบไอ้เด็กนี่ มึงก็คิดดู กูทำมึงคงไม่คุ้มกูทำไอ้เด็กนี่ดีกว่า
มึงแน่ใจนะ มึงทันหรือเปล่า
เดี๋ยวกูจะทีมันตกห้างนี่ละ
เฮ้ยมึงจะดึงห้างทำไมวะ
กูจะทีมันได้ตกห้างมึงขึ้นมามึงลองขึ้นมาอีกก้าวหนึ่ง ไอ้ชัย กูบอกให้มึงลงไป
กูไม่ลง
กู ไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย
ทีมันตกห้างเดี๋ยวนี้ละ
เอา
อย่า
มึงจะขึ้นไปไหม
อย่า
ลุง
มึงจะขึ้นไปไหมลงไป
ใจเย็นนะครับลุงเดี๋ยวมัน
ลงไป
อย่ากูลง
ลง
ทิบเด็กลง
เดี๋ยวลุงช่วยเอง
มึงลงยัง
กูลำแล้วกำลังลง
มึงรีบลงไป
ไอ้เหี้ยมึงได้สกปรกนี่หว่า
ห้ามตกติดกับกู
ลุงใจเย็นใจเย็นลุงเดี๋ยว
เฮ้ย
กูจะทีมันตกห้างเดี๋ยวนี้ล่ะ
มัน จะทิบเด็กคนนี้ตก
ถ้ามึงไม่รีบลงไป
เฮ้ยมึงลงมาดิวะมึงแน่จริงอ่ะ กูขึ้นไปมึงก็ เล่นสกปรกกับลุงเนี่ย ลุงชัยขึ้นไปมึงก็เล่นสกปรกกับลุงทำได้ไงวะ
พอมึงออกห่างจากต้นไม้นี่ เดี๋ยวนี้
เฮ้ยต้นไม้นี่กูเป็นคนสร้างเอาไว้นะเว้ยมึงยุ่งอะไรด้วยวะ
ถือตัวว่ากูจะเอาไอ้เด็กเหี้ยนี่ เป็นตัวประกัน
เฮ้ยเด็กเหี้ยหรือมึงเหี้ยวะ
เด็กไม่เฮี้ยหรอกมึงอ่ะเฮี้ย
กูก็เหี้ยเหมือนมันนั่นแหละมึงก็เหี้ยกูก็เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็เหี้ย
มึงคิดไปเอง
มึงไอ้เหี้ยไอ้แม่
ไอ้ชัยมึงพูดเหี้ยอะไร
มึงเล่นสกปรกกับกูนะ
มึงนี่มันเจ้าเล่ห์
เดี๋ยวมึงรอก่อน เดี๋ยวมึงรอก่อนนะ
มึงรีบลงไปเลยนะก่อนที่กูจะถีบไอ้เด็กเหี้ยนี่ตรงไป
เอาไง
เฮ้ย มึงเล่นสกปรกนี่หว่า
ถ้ากูไม่เล่นสกปรกพวกมึงก็ฆ่ากูสิ <laughs> ชีวิตนี้กูไม่มีอะไรจะให้เสียอีกแล้ว
เอาไงดีลุง
ไม่รู้ว่ามันขู่ว่าจะถีบเด็กอะ ถ้าปีนขึ้นไปก็ไม่น่าจะถีบจริงนั่นแหละ
เออดิ
กูไม่เคยปราณีผู้ใด
ผมเลยไม่กล้าปีนเนี่ยลุง
ผู้ใดที่มันไม่ฟังกู กูก็ต้องฆ่าทิ้งให้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนมันจะลงมานะ
ลงมาก็เสร็จโจรแต่ดิ
เฮ้ย
กูบอกให้พวกมึงออกห่างจากต้นไม้
ไม่ออก
มึงจะออกหรือไม่ออก
ไม่ออก
กูถีบไอ้เด็กนี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย มึงอย่าลืมนะน้องมึงอยู่กับใคร เดี๋ยวกูจะเผารูปปั้นทิ้ง
วันนี้นะมันจะไปถึงข่าวตายของกู
กูจะเผารูปปั้นน้องมึงทิ้งเว้ย ถ้าเกิดว่ามึงไม่ปล่อยเด็ก
นั้น มันไม่ได้สำคัญอะไรกับกูมากเท่าไหร่หรอก
น้องมึงนะ
ก็ช่างมันสิ
อ้าวมึงพูดเองนะ
มึงก็ลองคิดดูว่าชีวิตไอเด็กนี่กับน้องกูใครมันสำคัญกว่ากันใครมันซึ้งหน้ากว่ากัน
เอาไงดีลุง
มันขู่ว่าจะทำร้ายเด็ก เราก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าขึ้นไปมันถีบตกลงมาแน่ๆเลย
กูบอกให้มึงออกห่างจากต้นไม้
บอกได้เลยถ้าตกลงมาเนี่ยไม่ตายกับพิการ
แล้วพวกมึงอยากเล่นตุกติกอะไรกับกูล่ะ
เดี๋ยวกูกลับไปเผาร่างน้องก่อน
มึงก็ลองดู
กูยื่นข้อเสนอให้มึงถ้ามึงปล่อยเด็กกูจะมอบรูปปั้นให้มึง
เอายังไง แลกหรือไม่แลก
พวกมึงจะเล่นตุกติกกับกูละสิมึงคิดว่ากูโง่หรือไง
มึงโง่ไง
นั่นมึงอยู่ตรงนั้นทำไมล่ะกูบอกให้มึงออกไป เอาไปให้พ้นจากต้นไม้
ไอ้นี่พี่เลนจริงๆนะ
มึงจะออกหรือไม่ออกไอ้ชัย
เฮ้ยมึงเรียกลุงกูเพราะๆหน่อยไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ยเอายังไงดีวะ
มึงเรียกใหม่ดิมึงเรียกว่าคุณชัยได้ไหม
ไม่ได้ กูไม่เคยเรียกใครว่าคุณ
เฮ้ย
กูไม่ใช่ลูกผู้ดี
ก็มึงไม่ใช่ลูกผู้ดีไง
กูเกิดมาจากซุ้มโจร
มึงถึงทำตัวอย่างนี้ ไอ้ชาติชั่ว
ซุ้มโจรมันสอนให้กูเป็นอย่างนี้
ไอ้เลว ไอ้เลว ไอ้หนูไม่ต้องร้อง ไอ้กล้ากระโดดลงมาไหมเดี๋ยวลุงรับเอง
เฮ้ย
ไอ้มันลงมาแล้ว
มันลงมาแล้วเข้าทาง
พวกมึงอย่าเล่นตกเด็กอะไรกับกูล่ะ
ลง แล้วมึงจะไปไหน
กูหาทางหนีสิ
ลง
อยู่ให้พวกมึงฆ่าหรือไง
เฮ้ยมันหาทางหนีแล้ว ให้ผมไหมให้ผมไหมลุง
ได้
ผมฉับให้สักที
อย่าเล่นตกเด็กอะไรกับกูล่ะ
เออมึง
ออกไปอย่าเข้ามา
ลงมาดิ กูไม่ทำอะไรมึงหรอก
พวกมึงนี่ หน้าตาพวกมึงนี่ไม่น่าไว้วางใจเลย
ลงมาเถอะนากูไม่ทำอะไรมึงหรอก เร็ว ลงมา
กูบอกให้มึงออกไป
เอาไง
ไม่ต้องออกหรอกมันลงมาแล้วเฮ้ย
เอากูออกแล้วกูออกแล้ว
มึงขึ้นไปทีไปเด็กเหี้ยมึงลงมา
ออกแล้ว
เฮ้ยกูออกแล้วกูออกแล้ว โอ้ยมันปีนโหดว่ะลุง แล้วตามมันนี่ลุกเป็นไฟเลยนะ
ใช่ ใช่แล้ว
พวกมึงจะเล่นตกเต็กอะไรกับกู
ออกก็ได้
เฮ้ยกูออกแล้วเนี่ยมึงพูดมากอยู่ได้ไอเด็ก
วางอาวุธลงด้วย
เว้น
หนังกูไม่ได้กันพวกมีดวิชาอาคม
เหรอ
มันกันไม่ได้
เหรอ
พวกมึงอย่าเล่นตกเต็กกับกูนะ
เออกูไม่ตกติดหรอกนะมึงปล่อยเด็กไหมล่ะ
ลิงลมกูเนี่ยปีนต้นไม้ไวยิ่งกว่าความเร็วลมอีกนะ
ไม่ได้ถาม
เอาไป เอามึงก็ไปสิวะ เฮ้ยกูไม่ได้ทำอะไรกูแกล้งเล่น
บอกให้มึงออกไป
เฮ้ย
เออกูออกแล้วเนี่ยมึงนี่เรื่องมากจริงๆเลย
อย่าเอานิสัยโจรมาใช้กับกู
มึงก็โจรนั่นแหละ ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวลุงปีนขึ้นไปดูก่อน
ให้ผมไปดูไอ้นั่นไหม
ได้ เดี๋ยวลุงขึ้นไปดูไอ้หนูนี่ หนู
โอ้วันนี้ลุงสามก็ไม่อยู่
ไอ้หนู
ไหนลองให้ลงมาดูไหมลุงไม่ต้องปีนหรอก
เอ็งลงมาได้ไหม
อาจจะลงได้นะ
ลงมาเลยมันหนีไปแล้ว
พอต้องรีบลง
ให้ไวนะหนู
เดี๋ยวสมิงไล่กวดอีก
ให้ไว เดี๋ยวค่ำกว่านี้เราจะแย่
โหยเมฆนี่มันไวนะมันฉลาดเหมือนกันนะลุง จะจัดการมันยังไงดีอะลุงอย่างเงี้ย ดีนะผมยังมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับมันยังกลัวว่าผมเนี่ยจะเผารูปปั้นของน้องมัน ที่ลุงสามสร้างเอาไว้นะครับ
หนีไปแล้ว
เอาข้อ เฮ้ยเด็กอยู่เลยว่ะลุง เฮ้ยเด็กอยู่เลยเนี่ยลุง ดูดิ
ใช่
บ้านที่ไหนอะบ้านช่องอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วไอ้ตัวนั้นมันหายไปไหนแล้ววะ
ตัวไหนนะลุง
ไอ้เมฆไง
ไม่รู้เหมือนกันนะลุง ไอ้หนูลงมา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  บ้านช่องอยู่ไหนเนี่ย พักผ่อนนะเสียใจใหญ่แล้วมั้งเนี่ย โอ้ย เอาเด็กนี่ไป แคมป์ในที่พักก่อนไหมลุง
ได้
มันจะมีที่พักอยู่นะ ไหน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 ดูหน้าตาหน่อยดิ
โพงหน้าโพงตานั่นน่ะ
เด็กบ้านไหนเนี่ยลุงดูออกไหม
เฮ้ยบ้านอยู่ไหน อะไรเอาคนเลย ไปซะ
เดี๋ยว บ้านช่องอยู่ไหนนะหนู
เขาถามอเดี๋ยวจ้องอะไรเอาคนเลย ยัง
แล้วโดนจับมานานยัง
หรือว่าพ้องย้ายเหรอ ฮะ
นานแล้วน้องบอกว่านานแล้วไงลุง
ดีนะที่มาเจอก่อน ไม่งั้นมันฆ่าเด็กคนนี้แน่
ถึงว่านี่ลุงแกเตือนมาด้วยนะครับทุกคน คิดแล้วนะว่าไอเนี่ยมันต้องคิดไม่ซื่อนะทุกคน ตุ๊กแกร้องไหม
เอายังไงดี เอาเด็กคนนี้ไปไว้ไหน ฮะ
ลุงว่าไงอะเอาไปที่กระต๊อบก่อนไหมล่ะ
ได้ ไม่ใช่ปัญหาหรอกเรื่องนั้นเนี่ย
แต่ว่ากระต๊อบนี่ถ้าจะไปนี่ฟ้าน่าจะมืดเลยนะลุง
มันก็ต้องตามนั้นแหละ
ไฟฉายจะพอเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าผมเอามาส่องนี่ ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้ชาร์จเลย ที่ชาร์จก็ ชาร์จแล้วได้แค่นี้ลุง ไปงั้นเดี๋ยวเราพาออกไปจากที่นี่สักครึ่งทางก็ยังดี
ไป
ไปทางนี้ไหมลุงน่าจะไวดีนะ
สวนทางกับไอ้เมฆหรือเปล่าไม่รู้นะ ไป
ส่วนกระบูเลยไหมลุง
ใช่
โอ้ยมันจับเอามาไว้ข้างบนนี่เลยทุกคน มันกับว่ามันเหมือนมันก็กลัวมันก็ระวังเรื่องสมิงด้วย ทีนี้มันก็เลยจับเด็กเนี่ย กลัวว่าเด็กเนี่ยจะเสียของ มันก็เลยจับเอามาไว้บนห้างพรุ่งนี้เช้าค่อยเอากลับ เหมือนมันจะกำลังเอาไปไหนสักที่นะ โชคดีนะลุงที่เรามาเจอทันอะ
ใช่
ไม่อย่างนั้นเนี่ย แย่เลยนะลุงผมว่า โอ้โหบรรยากาศ เย็นเยือกมากเลยนะครับผม ตอนนี้เราต้องพาน้องเขา ไปยัง กระต๊อบนะครับเพื่อที่จะ หาที่พักอาศัยให้น้องแกนะครับ เมื่อกี้เนี่ยไอ้เมฆมันวิ่งออกมาทางนี้นะทุกๆคน